นี้คุณอยากเริ่มต้นเป็นนายหน้า TikTok นะครับแล้วคุณเป็นมือใหม่มากๆนะ ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับนั่งดูอยู่กับผมนะครับวันนี้เต็มๆเลยเพราะว่าผมจะเอานะครับ loop ในการทำนายหน้าเนี่ยมาสรุปย่อยทุกคนนะครับได้อย่างง่าย แล้วคุณจะได้เริ่มต้นทำได้เลย คุณจะได้รู้ว่าอ๋อจะจับต้นชนปลายยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปจัดเต็มกันแน่นอนนะครับไปเจอกันครับอย่างแรกนะครับที่จะต้องทำนั้นคือเรื่องของการสร้าง branding ครับคุณรู้ไหมว่าทำไมเราต้องสร้าง branding นะครับ branding คืออะไรอธิบายให้ฟังก่อน branding อะครับมันคือการสร้างการจดจำนะครับจดจำไปที่ตัวเราหรือว่าเรียก personal branding นั่นเองนะครับทำไมรู้ไหมเพราะว่าวันนี้การที่คุณมาเป็นนายหน้าครับ เราไม่ได้มีสินค้าของตัวเอง เราไม่ใช่เจ้าของสินค้า เราไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยในการเริ่มต้นในการเป็นนายหน้านะครับพอสิ่งที่เราที่เข้ามาทำอะครับเราจะเป็นหน้าที่ในการทำคลิปรีวิวถูกต้องไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรต่างๆ เราไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรต่างๆ นานาพวกนี้ครับ สิ่งที่เราจะสามารถสร้างได้ครับจากการเข้ามาในวงการนี้ แล้วจะอยู่ได้อย่างยาวนานคือการสร้าง branding หรือ personal branding ให้คนจดจำ คุณเคยได้ยินไหมครับ ยุคนี้ครับ ถ้าคุณอยากรวยในยุคก่อนคือการที่คุณมีน้ำมัน แต่ถ้าคุณอยากรวยในยุคนี้ คุณต้องมี branding หรือมีการจดจำไปที่ตัวคุณและมีฐานแฟนนั่นเองครับ เพราะการที่คนจดจำคุณได้เนี่ยครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ฐานแฟนก็จะเข้ามาจดจำคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะข้อแรกคือคุณต้องสร้าง branding ให้มันชัดเจนก่อนว่าช่องของคุณที่คุณกำลังจะเปิดมาใหม่เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ เช่น คุณจะมาในสายของสายการเกษตรเลยนะครับ คุณก็ลุยในด้านนี้ครับ คุณจะมาในสายของ beauty เลย คุณก็ลุยในการทำช่องเกี่ยวกับ beauty ครับ แต่คอนเทนต์ต่างๆ ที่คุณเอาไปลงเนี่ย มันต้องเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ขาย คุณฟังดีๆนะ ตอนที่คุณเริ่มต้นทำสเต็ปแรกเนี่ย สเต็ปการสร้าง branding การสร้างการจดจำไม่ขายครับ ต้องทำคลิปที่ไม่ขาย คือเป็นคลิปที่ให้ความรู้ทั่วไป คลิปสร้างตัวตนให้คนจดจำความสนุกสนานของคุณ อันนี้คือสเต็ปแรกนะครับ พอคุณมาเริ่มต้นทำ TikTok แล้วใช่ไหมนะครับ เกณฑ์นะครับ คือมันจะต้องมี 1,000 ผู้ติดตามครับ คือวันนี้หลายคนเข้ามานะครับ แล้วคุณเริ่มต้นจากการทำคลิปขายเลย มันจะไม่มีผู้ติดตามถึง 1,000 เพราะอะไร เพราะว่าคนเห็นคลิปขาย คนไม่อยากติดตาม คนปัดทิ้ง แต่ถ้าคุณมาทำคอนเทนต์อย่างที่ผมบอกคือการสร้าง branding ให้ประโยชน์คนก่อน คนจะ อยากติดตามคุณนะครับ และเมื่อคุณผ่านเกณฑ์ 1,000 คนนะครับ คุณจะสามารถเริ่มต้นสมัครนะครับ เป็นนายหน้า TikTok Shop ได้นั่นเองนะครับเนาะต้อง 1,000 ผู้ติดตาม และอายุมากกว่า 18 ปีนะครับ และคุณก็ต้องไม่เคยทำผิดกฎของชุมชนใน TikTok ด้วยนะครับ คุณถึงจะสามารถเป็นนายหน้าบน TikTok ได้นะครับ ดังนั้นนะใครจะเข้ามานะครับทำคอนเทนต์ทำช่องแบบคลีนๆนะครับอ่ะ พอคุณสมัครผ่านแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปนะครับคือ คุณต้องเริ่มหาสินค้าครับ คุณต้องเริ่มหาสินค้านะครับทุกคน วันนี้สินค้าที่คุณจะเริ่มหาครับ มันต้องไปสอดคล้องกับ branding ที่คุณสร้างมาตอนแรก คุณบอกว่าคุณจะสร้างสินค้าเกษตร ดังนั้นสินค้าที่คุณหามาควรเกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรในช่วงแรกนะครับ คุณบอกว่าคุณจะสร้างช่องเกี่ยวกับการรีวิวการแต่งหน้านะครับ การดูแลผิวพรรณ สินค้าที่คุณหามาก็ต้องเป็นสินค้าสกินแคร์ สินค้าการดูแลผิวหน้าครีมกันแดด เนี่ยแหละมันจะต้องมีความสอดคล้องกันไปครับ หลายคนทำแบบนี้คือ สร้าง branding แบบหนึ่งแต่หยิบสินค้ามาแบบหนึ่ง มันจะขายไม่ค่อยได้ ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังง่ายๆแบบนี้ครับ วันนี้มีพี่ท่านหนึ่งครับเขาออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ การลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะครับ การลดน้ำหนัก การดูแลตัวเอง พอเขาหยิบสินค้าประเภทวิตามินมา คุณว่าขายได้ปะขายได้ ขายดีด้วยนะครับ ดังนั้นน่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือคุณจะต้อง สร้าง branding แล้วต่อยอดหาสินค้ามานะครับ คราวนี้การหาสินค้านะครับ มันก็จะมี 2 อย่างหาสินค้าโดยการซื้อมาเองครับ ใช้เองอยู่แล้วกลับไปขอตัวอย่างนะครับ วันนี้ขอไม่ลงลึกนะครับ แต่ให้ทุกคนเห็นภาพก่อนว่า เนี่ยแหละซื้อมานะครับ แล้วเอามารีวิวเอง หรือเป็นสินค้าตัวอย่างนั่นเองนะครับพอคุณหาสินค้าตัวอย่างมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมตัวอย่างเป็นตัวนี้นะ เป็นแป้งตัวนี้ละกัน เป็นแป้งโรยเส้นผมตัวนี้นะครับ พอคุณได้สินค้ามาแล้ว สิ่งต้องทำคืออะไร แค่ถ่ายคลิปเองครับทุกคน ถ่ายคลิปวิดีโอครับ คุณก็แค่เอาสินค้าตัวนี้ครับมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ คุณจะใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวก็ได้ คุณจะใช้กล้องใหญ่ก็ได้นะครับ แต่เน้นย้ำว่าเมื่อถ่ายคลิปแล้วครับ คุณต้องตัดต่อครับ ให้มีความกระชับนะครับ แล้วก็น่าสนใจนะครับ ต่อสินค้านั้นๆด้วย ซึ่งความยาวในการถ่ายคลิปเนี่ยครับ ก็ขออยู่ที่ประมาณ 30-45 วินะครับ ก็สามารถขายได้แน่นอนนะครับเนาะประมาณนี้ 30-45 วิ ไม่ต้องยาวกว่านั้นนะครับ แล้วก็อย่าสั้นกว่านั้น เพราะว่ามันจะต้องมีรายละเอียดนะครับในการ ถ่ายคลิปวิดีโอนั้นๆนะครับ คราวนี้พอเราพูดถึงเรื่องของการถ่ายคลิปใช่ป่ะ มันต้องลงลึกลงไปเรื่องของคอนเทนต์ด้วยครับ หลายๆคนน่ะไม่เข้าใจครับว่าคอนเทนต์คืออะไร คอนเทนต์คือเนื้อหาครับ สิ่งที่เราจะพูดลงไปในคลิปวิดีโอมันคือคอนเทนต์ สิ่งที่เราเห็นมันคือคอนเทนต์ ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราจะถ่ายทำเนี่ยครับ ไอ้ถ่ายแบบแนวตั้งแบบเนี้ยการที่เราจะถ่ายทำเนี่ยครับ มันต้องมีการคิดมาก่อนว่า แล้วเราจะเริ่มต้นพูดอะไรล่ะ เก็ตปะทำยังไงให้คนหยุดฟังเราล่ะ แล้วพอคนหยุดฟังเราแล้ว เราจะทำยังไงให้คนฟังเราไปต่อล่ะ และเมื่อคนฟังไปต่อแล้ว แล้วจะพูดยังไงให้คนซื้อสินค้าของเราล่ะ นี่คือคอนเทนต์ครับ หลายคนไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ หลายคนใส่ใจแค่ว่าฉันจะถ่าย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 นะครับ ไม่ได้ ไปใส่ใจเรื่องของการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ และเมื่อคุณถ่ายทำคอนเทนต์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วมีการตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ทำต่อมาคืออะไร โพสต์ครับ และการโพสต์นะครับ ผมแนะนำว่าคุณต้องเรียนรู้เรื่องของแคปชั่นนะครับ ว่าคุณจะใส่อะไรลงไปในแคปชั่น คุณจะใส่ลงไปในอะไรลงไปใน SEO ทำยังไงให้ คลิปนี้มันสามารถติดการค้นหาได้ อันนี้คือสำคัญมาก และสุดท้ายครับ ก่อนจะโพสต์คือการปักตะกร้าครับ คุณจะปักตะกร้ายังไงนะครับ ปักยังไง อันนี้มันเป็น basic อยู่แล้วนะครับ หลายคนต้องทำให้เป็น และเมื่อคุณปักตะกร้าเรียบร้อยแล้วครับ คุณก็ปล่อยคลิปนั้นให้มันทำงานทำหน้าที่ของมันนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คดูข้อมูลหลังบ้านนั่นเองนะครับว่าสินค้าตัวไหนนะครับขายดีสินค้าตัวไหนขายปังเราจะได้ลุยสินค้าตัวนั้นเพิ่ม สินค้าตัวไหนขายไม่ดีแก้ไขคอนเทนต์ได้ไหมนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องกลับไปดูครับว่าเฮ้ย เวลาที่เรามาทำเนี่ยครับมันมีแค่นี้เองสเต็ปในการทำมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ทำวนไปกับสินค้าตัวใหม่ ในธีมเดิมเข้าใจปะธีมของเราเป็นแบบไหนเป็นสายสุขภาพสินค้าเราก็หาสินค้าเดิมสินค้าตัวใหม่ยี่ห้อใหม่แต่อยู่ในธีมเดิมมานะครับแล้วก็ทำแบบนี้วนไปวนไปครับสร้างคอมมิชชั่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ เพียงเท่านี้เองครับ loop ในการทำนายหน้า TikTok ไม่ได้ยากอะไรเลยแต่คนส่วนใหญ่นะครับจะไปตกม้าตายตรงไหน ด่านแรกเลยครับด่าน branding ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับอันนี้คือหลายคนตกม้าตายนะครับหรือตกม้าตายตรงนี้ครับคอนเทนต์ครับ ไม่รู้ว่าจะต้องถ่ายคอนเทนต์ยังไงจะต้องพูดอะไรนะครับ แล้วตัดต่อยังไงให้มันน่าสนใจไม่รู้ครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่หลายคนจะตกม้าตายส่วนใหญ่อย่างอื่นก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของทุกคนดังนั้นนะถ้าใครนะครับตกม้าตายตรงจุดนี้ไปแก้ครับหา branding ของตัวเองให้ชัดเจนใครคอนเทนต์ไม่ดีนะครับไปแก้ไขคอนเทนต์ให้ดีและบางคนครับหาสินค้าไม่เป็นเลยไม่รู้จะเลือกสินค้าประเภทไหนมาเลือกสินค้าบางอย่างนะเลือกมาแล้วขายได้เลยบางอย่างเลือกมาขายไม่ได้เพราะมันสินค้ามันไม่ได้ขายตัวเองมันไม่ได้โดดเด่นมากพอนะครับดังนั้นนะใครที่กำลังจะมาทำก็เอา8ข้อนี้นะครับไปใช้ในรูปการทำนายหน้า TikTok ของตัวคุณเองนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากที่จะเรียนรู้การทำนายหน้า TikTok นะครับผมมีคอร์สออนไลน์นะครับเป็นคอร์สในวิดีโอเนาะคุณสามารถไปเริ่มเรียนได้เลยนะครับคอร์สนี้นะครับเรียบเรียงมาอย่างดีให้คุณสามารถเริ่มต้นในการสร้างตัวตนสร้าง branding ให้ชนะตลาดใน TikTok และเมื่อคุณสร้าง branding เป็นนะครับผมสอนทุกคนว่าคิดคอนเทนต์ยังไงครับคุณต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใครคุณจะได้คิดคอนเทนต์ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายและเมื่อคุณมีผู้ติดตามผ่านมาเรียบร้อย 1,000 คนนะครับคุณเปิดตะกร้าได้ไหมผมจะสอนคุณเปิดตะกร้าพอเปิดตะกร้าเรียบร้อยแล้วคุณจะปักสินค้ายังไงคุณเลือกสินค้ายังไงแล้วคุณจะต้องทำคอนเทนต์เพื่อขายยังไงครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมสอนลงไปในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับใครสนใจคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับแคปภาพแล้วทักไลน์แอดไปที่ @Kru Kun @krukun มีแอดด้วยนะครับแล้วทักคุยกับแชทบอทหรือบางครั้งจะมีแอดมินตอบนะครับคุณบอกเลยว่าอยากเรียนคอร์สไหนนะครับคอร์ส TikTok นายหน้าราคาคอร์สนี้จากปกติ 1,990 เมื่อผมมีการอัพข้อมูลนะครับ ผมจะเพิ่มราคาขึ้น แต่วันนี้ดูจากคลิปนี้ผมให้ราคาเพียง 1,290 บาท ใครสนใจก็ทักไลน์แอดไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าอยากให้ครูสอนแบบ มีเป็นพี่เลี้ยงเลยได้ไหมนะครับ ผมมีคอร์สที่เป็นแบบพี่เลี้ยงอยู่ ซึ่งคอร์สนี้จะดูแลเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ตลอด 1 สัปดาห์นะครับ คอร์สนี้สอนอะไรบ้าง ครั้งแรกนะครับ เราจะมาเจอกันผ่านทางออนไลน์ ผมจะสอนทุกคนครับว่าคุณจะต้อง 1. หา branding หาแนวทางของคุณให้ชัดเจนไปในทิศทางไหน เราฟันธงกันเลย 2. คุณจะเลือกสินค้าแบบไหนมานะครับ เราฟันธงกันเลย 3 แล้วคอนเทนต์น่ะคุณคิดไม่เป็น ผมจะช่วยคุณคิดเลยว่าคุณต้องพูดแบบไหน และคุณจะได้หลักการในการคิดและทำต่อไป และเมื่อคุณผ่าน 3 ตรงนี้ครับที่มันเป็นประเด็นสำคัญเนี่ยครับคุณเอาไปลุยทำครับ และเมื่อคุณลุยทำลงคอนเทนต์นะครับ แล้วคุณจะมีการส่งการบ้าน คุณส่งการบ้านมาผมบอกคอมเมนต์แก้ คุณส่งการบ้านมาผมบอกคอมเมนต์แก้ ในระยะเวลา 1 อาทิตย์ตรงนี้ ใครอยากได้พี่เลี้ยงแบบนี้ตลอดระยะเวลา 1 อาทิตย์ให้คุณสามารถไปเริ่มลุยในการเป็นนายหน้าได้นะครับ คอร์สนี้จากราคาเต็ม 9,990 นะครับ คุณได้ไปในราคาเพียง 4,590 บาทเท่านั้นนะครับ และคุณยังได้คอร์สตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์เอาไปเรียนซ้ำๆได้อีกด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ คอร์สไหนแจ้งไปที่ LINE @ครูคุณได้เลยนะครับ หวังว่าคุณจะเห็นโอกาสแล้วอยากจะคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะครับ โอกาสไม่อยู่กับทุกคนนานครับ โอกาสอยู่กับคนที่คว้าแล้วลงมือทำนะครับ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องเนาะวันนี้นะครับมันมาถึงแล้วเป็นยุคที่นายหน้าทำง่ายที่สุด ถ้าคุณปล่อยไปกว่านี้นะครับนายหน้ามันจะยากกว่านี้ ก็ตัดสินใจดูครับ ผม Kru Kun เจอกันเป็นคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่อยากสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ไปละครับ สวัสดีครับ